CY วันนี้นะครับเรามาทำสลัดโรลกันนะครับขอบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยลงตัวมากๆให้จินตนาการตามไปเลยนะครับว่าแซลมอนมันๆนะไข่กุ้งกรึบๆครีมชีสนัวๆกับซอส spicy mayo แบบเผ็ดนิดๆนะครับเอามาห่อด้วยแตงกวากรอบๆนะครับทุกอย่างรวมกันอยู่ในคำเดียวแบบว่าตุ้มกลายเป็นสลัดโรลแตงกวาแซลมอนมาโยนะครับหน้าตาดีทำง่ายทำอวดใครเนี่ยก็ดูเก่งมากๆ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการเตรียมวัตถุดิบนั่นเองนะสำหรับเมนูสลัดโรลในวันนี้นะครับผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความสดใหม่ของวัตถุดิบเป็นที่หนึ่งเลยนะฮะจึงเลือกเตรียมวัตถุดิบและเก็บในตู้เย็น MitsubishiElectric รุ่น Mini LX50 เครื่องนี้เลยนะอุบไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขามีนวัตกรรมในการรักษาความสดใหม่ที่เจ๋งมากๆเริ่มจากการเตรียมแซลมอนกันก่อนเลยนะครับผมยังไม่เอาเขาออกมาข้างนอกนะเพราะต้องการให้เขาอยู่ในตู้เย็นจนนาทีสุดท้ายก่อนที่จะใช้งานเลยนะฮะเพราะว่าเคล็ดลับสำคัญของเราย้ำอีกทีก็คือความสดของวัตถุดิบแซลมอนเนี่ยถ้าเราเก็บในช่องแช่เย็นแบบทั่วไปนะครับไม่กี่วันเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีกลิ่นละแต่ถ้าแช่ช่องฟรีซนะครับเนื้อปลาที่ได้เนี่ยก็จะเป็นน้ำแข็งซึ่งจะเสียเวลาในการละลายน้ำแข็งนานมากเลยนะฮะทำให้เนื้อปลาเราสูญเสียรสชาติที่ดีไปอีกด้วยนะดังนั้นนะครับผมจึงเลือกเก็บแซลมอนในช่อง Super Cool Chilling ช่องนี้นะครับเขาเอาไว้เก็บเนื้อปลาแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆเนาะความเย็นที่ใช้ในการเก็บรักษาเนี่ยอุณหภูมิจะถูกควบคุมให้อยู่ระหว่าง0ถึง-3 องศานะครับสลับกันไปมานะตลอดการทำงานเลยทำให้ความเย็นเนี่ยถึงเพียงพอที่จะรักษาความสดใหม่นะครับแต่ไม่เป็นน้ำแข็งนะเวลาออกมาจากตู้เย็นเนี่ยเราสามารถเอามาใช้งานได้เลยไม่ต้องรอละลายน้ำแข็งนะครับที่สำคัญนะครับช่องนี้เนี่ยสามารถรักษาความสดของเนื้อสัตว์ได้นานถึง7วันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบซื้อมาเยอะๆนะครับเรียกได้ว่าแช่ในตู้เย็นเนี่ยสบายหายห่วงกันไปเลยนะเดี๋ยวเราจะทำแซลมอนคลุกซอสเมโยกันก่อนนะครับซึ่ง เราจะเอาตัวเนื้อแซลมอนออกมาจากช่อง Super Cool Chilling ช่องนี้เลยนะเราจะใช้ ส่วนที่เป็นเนื้ออย่างเดียวไม่เอาหนังต้องเอามาหั่นเป็นเต๋าให้เรียบร้อยนะครับ เย็นเจี๊ยบคือเย็นเย็นกว่าช่องเย็นปกติอะซึ่งความเย็นเนี่ยจะรักษาความสดของเขาเนาะแล้วก็เราจะนำเขามาแล่เอาหนังออกก่อนเอาหนังออกนะครับเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ สัมผัสได้เลยนะว่าเขามีก้างใหญ่อยู่นี้หรือเปล่าถ้ามีให้ดึงออกด้วยนะครับตอนนี้เขาไม่มีนะใช้มีดนะครับคมๆเพื่อนๆหั่นเขาให้เป็นเต๋าขนาดเล็กส่วนท้องเนี่ยเราก็จะใช้ด้วยนะมันจะได้มีความมันหั่นลงไปแล้วเนี่ยเนื้อของเขายังมีความนุ่มหั่นง่ายไม่แข็งนะครับในขณะที่ความเย็นเนี่ยเย็นฉ่ำเลยรักษาความสดได้แน่นอนนะ เรียบร้อยแล้วนะครับแซลมอน แล้วก็ใส่ซอสพริก มายองเนส ใช้เท่าๆกันเลยนะครับ เพิ่มความกรึบๆด้วยไข่กุ้งสักหน่อยนะ ไข่กุ้งเนี่ยก็แช่ช่องเดียวกับแซลมอนได้เลย เขาก็จะไม่เป็นน้ำแข็งนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พริกไทยบดใหม่ๆแบบนี้เลย เรียบร้อย แค่นี้จริงๆมันง่ายมากๆเมนูนี้ เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อย่าไปคลุกเยอะ แรปสักหน่อยนะครับ กลิ่นจะได้ไม่ปน แล้วก็พักในตู้เย็น ต่อไปเรามาทำครีมชีสกันเลยนะครับ เราจะปรุงรสเขาสักหน่อย เราก็จะให้เขาออกแบบเค็มหวานเปรี้ยว 3 รสเลย บี้ครีมชีสให้เป็น spread ได้เลยนะครับ หลังจากที่ครีมชีสเราเนี่ยเข้ากันเป็นครีมแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนผสมที่ต้องปรุงรสถัดไปเนี่ยก็จะมีน้ำเชื่อม น้ำเลมอน ผิวเลมอน แล้วก็ตัวผักชีลาวนะครับ ใส่ไปเนี่ยเพื่อเพิ่มแบบความหอมให้กับครีมชีส spread ของเรานะครับ และส่วนผสมที่สำคัญมากๆสำหรับสลัดโรลก็คือแตงกวาและผักสลัดอื่นๆนั่นเองนะครับ ผักเนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเขาต้องสดกรอบแล้วก็ฉ่ำนะครับ แน่นอนนะครับว่าหายห่วงเลยนะ เพราะผักของเราเนี่ยถูกแช่ในช่องผักสุดล้ำเลยนะ เรียกว่า Vitamin Factory นะครับเขาจะมีแสงสีส้มที่มีความเข้มและความถี่ในช่วงเดียวกับแสงดวงอาทิตย์เลยนะสำหรับพืชที่มีคลอโรฟิลล์ในการสังเคราะห์แสงที่จะช่วยในการเจริญเติบโตเนี่ยจะช่วยรักษาวิตามินในผักและผลไม้ให้แบบสดนานเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันในตู้เย็นของเราเลยมาช่องนี้เลยนะครับ เรียกว่าช่อง Vitamin Factory นะครับ เหมาะสำหรับการเก็บผักโดยเฉพาะนะครับ สังเกตเลยนะครับว่าผักของเราเนี่ยเต่งตึงมีความสดกรอบ ครีมชีสของเรานะครับ จะต้องใช้เลมอน แล้วก็ผักชีลาว ซึ่งดูสิครับดูสิครับ มีความแบบ หอมสด ผิวเลมอนนะ เพื่อนๆใช้ครึ่งลูกนะครับ ใช้ขูดลงไปได้เลยนะ ขูดผิวเลมอนนะครับ ให้เอาที่ผิวที่เป็นสีเหลืองเท่านั้นนะ ส่วนที่เป็นสีขาวด้านในเนี่ยจะมีความขมไม่อร่อย ไม่เอาด้วยนะครับ แล้วก็ ที่เราต้องใช้ถัดไปก็คือน้ำเลมอนนั่นเอง ก็ใช้ 3/4 ช้อนชา บีบไปเลย แล้วก็ผักชีลาว ผักชีลาวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะซอยให้เขาเป็นแบบฝอยๆเนาะ ส่วนผสมไปในครีมชีสเลย ปรุงรสรสชาติหวานด้วยน้ำเชื่อมนิดเดียวเท่านั้นเอง การทำอะไรอย่างนี้นะครับ มันคือการสร้าง layer ของรสชาติขึ้นไปเรื่อยๆ แซลมอนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะแบบธรรมดาไป แล้วเวลากินกับผักที่มีความกรอบ น้ำเยอะเนี่ยมันก็จะแบบ balance พอดี เรียบร้อยครีมชีสของเรานะครับ นี่เลยดูดิ จากนั้นนะครับก็เอาน้องครีมชีสพักในตู้เย็นก่อน ให้ทุกอย่างเขาแบบเย็นเจี๊ยบไปเลย ถัดไปนะครับเพื่อเพิ่มสัมผัสกรุบกรอบของผักเนี่ยเราก็ต้องเลือกใช้ผักหลายแบบเนาะแครอทมีแตงกวาญี่ปุ่นแบบนี้นะครับที่จะเอาเป็นตัวห่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเลือกผักสลัดการเก็บผักให้มันสดใหม่ยังคงความกรอบฉ่ำน้ำของเขาอยู่เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมกันก่อนเนาะ แครอทเนี่ยใช้ไม่เยอะนะ หั่นเป็นแท่งเล็กๆพอคำตัวถัดไปนะครับก็คือคุณแตงกวานั่นเองนะ ให้เลือกใช้แตงกวาญี่ปุ่น เพราะว่าเขาจะมีน้ำน้อยกว่า เวลาเอามาห่อนะครับ จะได้ความกรุบกรอบ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องแมนดารินหรือเครื่องสไลด์แบบนี้นะครับ ก็ให้ใช้ด้วย จะทำให้แตงกวาแผ่นที่เอามาโรลเนี่ยเขามีความบางเสมอกันเนาะ ถ้ามันหนาเกินไปเกิดอะไรขึ้น มันก็จะห่อไม่ได้ มันจะหัก แต่ถ้ามันบางเกินไปก็รู้สึกว่ามันไม่กรอบไง เพราะฉะนั้นมันต้องให้แบบพอดีพอดี ซึ่งความหนาพอดีพอดีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 0.2 มิลลิเมตรนั่นเองนี่ความสำคัญอยู่ที่ความยาวด้วย หั่นหัวหั่นท้ายนิดนึง ความยาวประมาณนี้ หรือประมาณสัก 8-10 นิ้วเห็นจะได้ สไลด์ไป ไม่ต้องกังวลเพราะว่าแผ่นแรกๆอ่ะมันยังไม่ได้ระนาบเนาะ มันก็จะแบบเนี่ยมันก็จะหั่นมาแบบไอ้พวกนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับสุดท้ายก็เหลือผักสลัดนั่นเองนะ ซึ่งด้วยความที่เราจะทำตัวโรลสลัดของเราเป็นคำเล็กๆ เพราะนั้นเนี่ยให้เลือกเอาแกนผักสลัดที่มันแบบน่ารักน่ารักอ่ะ ความกรอบเขาก็ยัง คงสวยงามอยู่แบบนี้นะ เตรียมเอาไว้นะครับ ผักสลัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะห่อกันเลยดีกว่า เก็บผักสลัดที่ใช้ไม่หมด เก็บลงไปนะครับ แล้วก็ ครีมชีสเอาออกมา นี่ ห่อกันเลย ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาห่อกันเลย วิธีการห่อนะเพื่อนๆทำอย่างนี้ เลือกไซส์ที่เหมาะสม แล้วเราก็จะต้องซับแตงกวาของเรานะ เพราะว่าแตงกวาเขามีน้ำมากถูกปะเวลาเราเอาครีมชีส spread ปาดลงไปนะครับ มันจะได้เกาะปาดไปเลยนะครับ ปาดไป บางๆ จากนั้นเนาะเราก็จะ ทำการม้วนแตงกวาของเรา ให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการปึ๊บ นี่ เราก็จะได้ ประมาณนี้ทำให้เขาติดแน่นนิดนึง เริ่มละจากนั้นนะครับใช้แครอทของเรานิดนึง วางลงไป น่ารักกรุบกริบใส่ตัว ผักสลัดสวยๆลงไป แล้วก็ตักแซลมอนของเราลงไปได้เลย แล้วก็ตกแต่งหน้านะครับ ด้วยไข่กุ้งนิดหน่อย แล้วก็มีใบแบบผักชีลาวนิดนึงให้มันสวยงามเนาะ Yes นี่น่ารักมากนี่ แล้วก็ทำจนเสร็จหมดนะครับ สลัดโรลนะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับแนะนำเลยว่าทำใหม่ๆนะครับให้กินเลยเพราะจะได้ความกรอบของผักแล้วก็ความเย็นของแซลมอนนั่นเองนะครับแบบนี้นะ มันสดกรอบรสชาตินี่แบบสดชื่นมากๆนะครับที่สำคัญบอกเพื่อนๆแล้วว่ามันทำง่ายมากๆเคล็ดลับอีกทีนะวัตถุดิบของเราต้องสดใหม่เก็บรักษาดีๆรับรองเมนูนี้นะครับ เป็น winner ทุกครั้งไป และมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆของตู้เย็น MitsubishiElectric รุ่น Mini LX50 เครื่องนี้เลยนะเขามีช่องแช่ธรรมดาเนี่ยอยู่ด้านบนซึ่งเป็นช่องที่เราใช้บ่อยๆส่วนช่องแช่แข็งที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับมันอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ตู้เย็นเนี่ยจะได้ไม่ต้องก้มบ่อยๆซึ่งเหมาะกับชายวัยเกือบกลางคนแบบผมมากเลยนะครับนอกจากช่องเก็บเนื้อสัตว์ Super Cool Chilling ที่ผมใช้เก็บแซลมอนแล้วนะตู้เย็นตู้นี้นะครับยังมีระบบ Rapid Freezing นะครับเป็นระบบแช่แข็งแบบฉับพลันทันทีหัวใจสำคัญของระบบนี้คืออะไรรู้ไหมครับก็คือการแช่แข็งแบบเร็วขึ้นกว่าเดิม 20% นะครับยิ่งแช่แข็งเร็วก็ยิ่งดีเพราะจะช่วยลดการทำลายเซลล์ของอาหารนะครับดังนั้นนะครับระบบนี้นอกจากทำให้อาหารเนี่ยเก็บได้นานขึ้นแล้วนะครับยังช่วยรักษารสชาติความอร่อยของอาหารได้นานขึ้นอีกด้วยนะถ้าเรามีเนื้อสัตว์ที่อยากจะเก็บยาวๆนะครับก็โยนเข้าช่องนี้ไปได้เลยนอกจากนั้นนะครับตู้เย็นเครื่องนี้ยังมีระบบทำน้ำแข็งอัตโนมัตินะครับใส่น้ำได้ถึง 1.1 ลิตรเลยนะครับรอแค่ 60-90 นาทีก็จะได้กินน้ำแข็งแล้วนะครับแล้วสิ่งที่ไม่เหมือนใครก็คือทุกชิ้นส่วนเนี่ยสามารถที่จะถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้อีกด้วยนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากให้ดูนะก็คือว่าเขามีฟิลเตอร์สำหรับกรองกลิ่นนะครับตัวแผ่นดำๆนะครับน้ำแข็งที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะทั้งสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเจฟนั่นขอย้ำกับทุกคนนะครับว่าการรักษาวัตถุดิบเนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะทำอาหารได้อร่อยขึ้นนะครับและการที่เราเลือกเก็บในตู้เย็นที่มีฟีเจอร์ที่ดีและเหมาะกับการเก็บอาหารในแต่ละประเภทนะครับก็จะทำให้วัตถุดิบของเราสดใหม่นั่นเองนะในการทำอาหารนะไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนนะครับถ้าวัตถุดิบสดใหม่เราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับทำอาหารอร่อยแน่นอนอย่าลืมว่าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ Cook It Yourself นะครับ